สวัสดีทุกท่านนะคะทั้งที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะก็เป็น พระบรมราโชวาทนะคะพระคติธรรมแล้วก็สารวันเด็กของท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนี่ก็ในส่วนของ คำ ก็เป็นในเรื่องของพิธีในเรื่องของวันเด็กของเราแล้วนะคะถ้าอย่างไรแล้วเนี่ย ไม่อยากเป็น ในการพูดก็จะไม่เป็นทางวิธีการถ้าทุกท่านขึ้นมาอยู่บนนี้นะคะอย่างที่เราได้ขึ้นมาทุกท่านก็จะเห็นว่า น้องๆมากันเยอะมากนะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองพาน้องๆกันมามาเยอะมากเลยแล้วก็วันนี้นะคะในส่วนของงานวันเด็กนะคะสิ่งที่เราได้มีการจัดกันขึ้นมาก็ได้มีการพูดคุยกับทางท่านหัวหน้าส่วนหลายๆท่านเราเห็นว่าทำอย่างไรเราจะได้ให้เด็กจังหวัดพัทลุงเรามีความสุขในหนึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นวันเด็กแห่งชาติทำอย่างไรให้เด็กๆได้รู้ถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงทำยังไงให้เด็กๆได้รู้ถึงวัฒนธรรมของจังหวัดพัทลุงแต่ยิ่งหนังอื่นใดวันนี้คอนเซ็ปต์เราก็คือ เด็กๆเป็นพระเอกและนางเอกของเราเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เด็กๆมีความสุขนะคะในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทางท่านหัวหน้าส่วนนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ทำให้งานวันเด็กวันนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็มีความสมบูรณ์อย่างยิ่งถ้าทุกๆท่านได้ขึ้นมาณจุดตรงนี้เราได้มองออกไปทุกๆท่านก็จะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับพวกเราที่อยู่บนเวทีขอบคุณมากจริงๆค่ะที่ทำให้เด็กๆของจังหวัดพัทลุงเรามีมีความสุขกันในวันนี้นะคะรวมถึง ผู้ใหญ่ทุกๆคนรวมถึง ที่ได้ร่วมกันจัดงานนะคะก็มีความสุขเข้ามาวันนี้ยังไม่มีใครหน้าบึ้งเลยนะคะมีแต่ความมีแต่รอยยิ้มของทุกๆคนในวันนี้ก็ทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะกลับกลายเป็นเด็กอีกหนึ่งวันคอนเซ็ปต์อีกหนึ่งคอนเซ็ปต์ก็คือให้พี่ๆนะคะคืออาจจะเป็นลุงๆป้าๆกันแล้วนะคะให้คิดกันค่ะว่าตอนสมัยเด็กๆเราอยากได้อะไรเราอยากเล่นอะไรเราอยากจะเที่ยวอะไรนะคะก็ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมาค่ะอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆนะคะสุขกายสุขใจนะคะสุขสันต์วันเด็กค่ะให้เด็กๆมีความสุขนะคะลูกๆหลานๆนะคะตั้งใจเรียนนะคะลูกแล้วก็เอาในพระบรมราโชวาทนะคะคติธรรมนะคะแล้วสารจากท่านนายกไปปรับใช้ในชีวิตทุกอย่างก็จะทำให้เราเกิดความสำเร็จในชีวิตค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ